ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับท่านสัปเหร่อครับนี่อยู่กับสัปเหร่อตัวจริงครับเอ่อคลิปที่เป็นกระแสแห้งครับ
อืม
อ่า
เดี๋ยวอ่านสคริปต์ก่อนจักคราว
อันตะกี้มึง <laughs> อันนักร้องนะครับเด้ออันเรื่องจัดงานศพครับเฮ็ดจังได๋สิบ่ให้มันเปลืองอาจารย์มีวิธีบ่
ฮะ เฮ็ดจั่งใดสิบ่ให้มันเปลือง มันมีวิธีหลายหลายวิธี เว้าพื้นว่าเราสิเฮ็ดคือในเมืองก็ได้
อืม
ที่ที่เขาว่าแม่นบ่
อืม
ว่าแลงมาก็แจกขนงขนมอิหยังจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ แจกขนมกลับบงกลับบ้าน พี่น้องก็ไปแม่นบ่ แต่บ้านเรามันเฮ็ดบ่ได้ หนึ่งคือหยังว่าติ คนเรานี่ตายขึ้นมาคนหนึ่งแม่นบ่ สมมุติว่า อ่า สมมุติว่าข้อยตายจั่งซี้แม่นบ่ ก็ต้องมีพี่น้องจากทางอื่นมา มีพี่น้องจากทาง เอ้อ อุบล ศรีสะกง ศรีสะเกษมาบ้านเรา เราสิแจกขนมให้เขาก้อนหนึ่งมันก็บ่แม่น เพราะว่าพี่น้องมาก็ต้องมานอนนำ มาอยู่เป็นหมู่เป็นหยังกัน
อืมบางทีเขารอเขารอฮอดมื้อเผาก็มีเนาะ
ก็ต้องมากินมากิน อืม ก็ต้องมากินมาอยู่นำกันครับ
อืม
บ้านเขาเขาตายเขาไปไว้วัดบ่ได้ยากกางตงกางเต็นท์ อันนี้บ้านเรา เอาสิเอาไปไว้วัดก็ว่าบ่มีญาติบ่มีพี่นงพี่น้องแม่นบ่ล่ะ
ก็คือศพบ่มีญาติเด้
คน เอ้อ คนบ้านเราพี่น้องก็ต้องมา ทุกคนมันมีพี่น้องเบิดแหละครับ แต่บ่มีงานก็กินกันซื่อซื่อนี่ก็กินเบิดหลายกว่านั้นอีกแม่นบ่ล่ะ
แม่น
อันนี้เราก็บ่ได้เว้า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 เกินเขา เราอยู่
ชี้แจงครับชี้แจง
เราอยู่ที่ว่าเราสิจัดเบิดน้อยหรือเบิดหลาย เราสิ บางงานคนที่เพิ่นบ่มีนี่ เพิ่นก็จัดงบสี่ห้าหมื่นเพิ่นก็เฮ็ดได้คือกันเพิ่นก็เฮ็ดข้าวหม้อแกงหม้อก็เฮ็ดนิดหน่อยหน่อย
อืม
บ่แม่นว่าสิมากินคนอีสานก็บ่ได้ว่าสิกินอย่างเดียว เออ บ่ได้ว่าตั้งหน้าตั้งตาสิมากิน เพิ่นบางคนเพิ่นก็พ่อแม่คนที่ตายไปเพิ่นก็มีประกอบประกันเนาะ แม่นบ่ล่ะ มีประกันมีนั่นมีนี่ เราแต่ว่าเราบ่ไปเว้าถึงฮอดประกันปานนั้นดอก เพราะว่าคนเราต้องเฮ็ดไว้ให้ลูกให้เต้าอยู่ต่อไป
บางคนน่ะบ่ได้ว่าเฮ็ดประกันให้ลูกให้เต้าเด้เฮ็ดไว้จัดงานศพ
แม่น แม่น เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังแม่นบ่
เออเฮ็ดไว้บุญเจ้าของนี่เฮ็ดประกันน่ะ
บางคนพ่อแม่พี่น้องนี่เฮ็ดประกันไว้แม่นบ่ บัดสิตายไปหยังก็สั่งลูกว่า แม่นพ่อแม่นแม่ตายไปนี่ก็บ่ให้ลูกให้เต้ายากจักคนดอกเพราะว่าพ่อแม่เฮ็ดประกันไว้ให้แล้วทั้งเฮ็ดบงเฮ็ดบุญเอ้ย
แม่น อืมก็ไปจัดงานศพเจ้าของ
จัด ไอ้พี่ไอ้เจ้าของเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง พี่น้องมาจากทางอื่นทางไกลก็ต้องมีกับข้าวกับน้ำให้กันกิน ที่ว่าสี่เบิดสองสามแสนนั่นมันเบิดญ้อนหยัง มีเหล้ามีเบียร์บ่ ถ้าว่าได้สั่งที่ซื้อแต่กับข้าวนี่ หมูสองสามตัวนี่ก็อยู่งานแล้ว หมูตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณหกเจ็ดพันแม่นบ่ล่ะ ก็ซื้อผักซื้อหมี่ซื้อหยัง
อ่าแก้วิธีการห่อนี่
ฮะ
การห่อนี่เฮ็ดจั่งใดคนสิบ่ห่อ
การห่อมันเฮ็ดบ่ได้ดอก เป็นหยัง <laughs> เป็นหยังคือว่าห่อว่าติ ก็คือเรานี่ส่ำเรามีมงมีเมียนี่แม่นบ่ ไปเฮ็ดกับข้าวช่วยจั่งซี้แม่นบ่ บ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้ผัวก็ต้องห่อมาให้ผัวกิน เพราะว่าต้องไปช่วยงานเขา
อืม
เออ ถ้าบ่ห่อมากลับมาบ้านมาเฮ็ดให้ผัวกินมันก็ยาก สั่วใดสิไปช่วยงานตื่นแต่เช้าหุงข้าวหุงน้ำเฮ็ดกับข้าวกับเขาว
อืม
เออ ห่อมันก็เป็นธรรมชาติของเขาก็ให้เขาห่อไป ก็แค่ห่อไปกิน แต่ว่าอย่าไปฮอดห่อเนื้อห่อไข่ห่อกับข้าวกับน้ำเขาบ่ได้ว่ากันดอก เรื่องมันเป็นเรื่องปกติ
ห่อไว้เฮ็ดแดดเดียวอันนั้นมันก็เวอร์มันก็โพด
แม่น แต่ว่า
มันก็แล้วแต่เปิงบ้านเนาะ
มันก็แล้วแต่บ้าน แต่ว่าบ้านนี้เขาก็ห่อ
อืม
สมมุติว่าเราตื่นแต่ตีสี่ตีห้านี่แม่นบ่ ช่วยไปช่วยนึ่งข้าวนึ่งน้ำจั่งซี้ ลูกสิไปโรงเรียน มันสายเราก็ต้องห่อมาให้ลูกให้เต้ากิน
อืม
ธรรมดาครับ เป็นเรื่องเป็นเรื่องธรรมชาติ เราอย่าไปว่าเบิดน้อยเบิดหลายครับ ในเมือง พอได้ไปสวดยามมื้อแลงปั๊บเขาก็ปิดศาลาไว้แม่นบ่ล่ะเออปิดปิดศาลาไว้บ่มีผู้ใดไปเฝ้าบ่มีผู้ใดไปเบิ่ง
เขา เขาว่าบ่เชื่อเดะ
ไส
บ่มีดอกล็อกศาลาไว้แล้วก็กลับไปนอนบ้านอีหลีมี
บ้าบ่เชื่อไปเบิ่งไปเบิ่งข้อยผ่านมาแล้วไปเบิ่งแถววัดแถวสมุทรปราการแถวสมุทรนี่มีมีมีครับไปไปไปเบิ่งมาแล้วไปไปเบิ่งมาแล้วครับสามทุ่มครึ่งนี่เพิ่นสิไล่ออกจากนั่นแล้วเขาจะปิดวัดบ่ให้คนเข้าคนออกแม่น
<chuckles> อืม แล้วแต่เขต ยิ่งภาคกลางแม่นเลย แม่นแล้วเขาก็สิล็อก ก็คือถิ้มศพไว้นั่นแหละ
เขาจะถิ่มไว้ยามมื้อแลงยามมื้อแลงมาก็พระเณรทุกคนหรือว่าคนในวัดเขาก็จัดโต๊ะจัดเก้าอี้ไว้ให้
อืม
เจ้าภาพนี่มีหน้าที่แค่แต่งตัวไปแต่งตัวไปไปรับซองแล้วก็ใส่ซองถวายเพิ่นเสร็จงานบางวัดเพิ่นก็เอิ้นเอาบางวัดเพิ่นก็บ่เอิ้นเอาเพิ่นบ่เอิ้นเอาก็ต้องใส่เจ้ากล้าใส่บ่สี่ห้าพัน
อ่า ไปรับซอง แม่น
ไปอยู่ตั้งสามสี่คืนอย่างที่ไรก็เป็นหมื่นคือกัน
แต่ว่าบ่เปลือง
แม่นบ่ล่ะ แม่นหรือว่าบางวัดก็ต้องจ้างแม่คอกแม่ครัวเฮ็ดข้าวตอกข้าวต้มอยู่หั้นเราก็ต้องมาคิด
<coughs> อืม
มาเฉลี่ยเห็นแต่ว่าเฮ็ดง่ายเฮ็ดง่ายแต่ว่าบางเทื่อค่าใช้จ่ายมันอาจสิหลายในการจ้างเขาอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้น
แต่บ้านเราก็น้อยเนาะที่จะจ้าง
แม่นบ่ได้จ้างก็เขามาช่วยเหลือ
จ้างแม่ครัวกางเต็นท์ยังบ่ได้เสียเงินเดะ
สิเสียแหน่แต่ค่ากับข้าวกับน้ำแค่นั้นเอง
อืม ก็เหล้าเบียร์ก็ธรรมชาติ มีวิธีประหยัดบ่
แม่น
ก็
วิธีประหยัด
ถ้าเราลดเหล้าเบียร์งานศพก็จักหน่อยก็สิประหยัดกว่าเก่าแม่นบ่
แม่นแต่ว่ามันต้องมีบ่มันก็
ก็ต้องมีบ้าง
มันก็ มีบ้างให้คนที่เพิ่นใช้แรงงานมากางเต็นท์กางหยัง
แม่น พวกขาหมูพวกหยังจั่งซี้น่ะ
เออ มากางเต็นท์อาจสิมีแค่มื้อแรกแม่นบ่ล่ะมื้อกางเต็นท์กับมื้อเก็บเต็นท์เออซื้อมาให้พี่น้องแต่ว่าบ่ต้องขึ้นโต๊ะขึ้นหยังจั่งซี้มันก็ประหยัดอีกเรื่องหนึ่งก็ซื้อแค่มื้อแรกเหล้าเบียร์พี่น้องมากางเต็นท์ช่วยกันสิบคนยี่สิบคน
อืม แม่น เขาว่าค่าสัปเหร่อก็เสีย
อ่าค่าเสียบ่เหลือก็แล้วแต่สิใส่แต่ว่าบางบ้านเขาก็เอิ้นเอา
เออ แม่นแต่ <coughs> ข้อยสิบอกตรงๆหมู่บ้านข้อยนี่ค่าสัปเหร่อคนละหมู่บ้านกับสัปเหร่อเด้อ
ห้าหกพันเจ็ดพันก็มี
เก้าพัน บาท
แม่นมันมันก็ต้อง
เก้าพัน
มันก็ย่องอยู่แต่เปิงบ้าน
อืม นั่นแหละ
บางบ้านเพิ่นก็เอิ้นเอาอีหลีบางบ้านเพิ่นก็บ่ได้เอิ้นเอา
อืมแต่ว่าสัปเหร่อนี่แล้วแต่ศรัทธา
สี่ห้าร้อยก็แล้วแต่แล้วแล้วแต่ศรัทธา
ห้าร้อย พันหนึ่งก็บ่ได้ว่า
แม่น
มันก็แล้วแต่พื้นที่ ซองล่ะซอง
ซองอันใด
<coughs> เอาเขาว่าคืนหนึ่งใส่ซองหลายซองเลย
ซองหลายซองใส่พระอั่นบ่
แม่น
เอ้าซองหลายซองนี่เจ้าภาพนี่คือว่าเราเดะล่ะเราไปช่วยใส่
<coughs> เออ อืม
แม่นบ่ล่ะเราเจ้าภาพมื้อนี้ข้อยอยากเป็นเจ้าภาพก็ไปช่วยใส่เอ่อร้อยหนึ่งหรือหยังหนึ่งก็ว่ากันไปเจ้าภาพก็ใส่แหน่เป็นธรรมดาสวดอยู่ไสก็ใส่เอาไว้ไสก็ใส่คือเก่า
อืม เจ้าภาพนี่เขายืนอยู่แล้วชุดหนึ่ง
แม่นชุดหนึ่ง
อันที่ว่าเป็นสิบสิบซองนี่
แม่น
ไทบ้าน ไทบ้านเขาไปซอย เป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม
แม่น
เขาก็สิซอย เขาสิซอยเป็นชุดเป็นชุดเป็นซอง
แม่น
บางคนก็ว่าขอชุดนี้ขอทั้งหมดจังซี่ มันบ่แม่นว่าสิใส่หลาย
บ่บ่แม่นบ่แม่นสมมุติว่าข้อยอยากไปเป็นเจ้าภาพนำผู้นั้นมาเป็นเจ้าภาพนำมันก็รวมกันหลายคนหลายคนมันก็ได้
อืมมันเลยนับเบิ่งหลาย มันบ่แม่นว่าเจ้าภาพใจใส่ผู้เดียว
แม่น แม่นแล้วพระบางบางบ้านเพิ่นสิบ่ได้แบบว่ามนต์มาแค่สี่องค์นะเพิ่นก็มีเท่าใดก็เอาเบิดจั่งสิบ่ได้เอาเปรียบเสียเปรียบกันในวัดนั่นแหละ
เออ แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งเด้อ เคยไปบวชอยู่สารคามน่ะ เขาบ่มีเด้ เอาเป็นสิบองค์สวดอภิธรรมคือไปไม่กลับ
อืม แม่นสี่สี่องค์สี่องค์
สี่องค์ก็คือสวดอภิธรรมนี่ตายตัวมันต้องสี่เด้
แต่บ้านเราถ้าสมมุติว่าพระมีพระห้าองค์สิเอาสี่องค์มันก็ยังอยู่องค์หนึ่งมันก็บ่แม่นบ่ก็สิ
มันก็บ่แม่นบางที่ว่าพูดถึงว่าเฮาอยากประหยัดนะ
เวียนกัน แม่นแม่นอยากแค่ร้อยนี่ก็คือว่าล่ะว่าบ้านเราเนาะ
อืม อันนี้บ้านเฮามีจักวัด วัดป่าวัดบ้านนี่ม่วนเบิดเลย
แม่นอยู่
มันนี่ก็มาจมว่าใส่พระเบิด มันก็มีแต่ว่าตามหลักแล้วต้องมนต์สี่องค์คือสวดอภิธรรมอะไปไม่กลับ
ครั้งหนึ่ง
อืม
คนเราครั้งหนึ่งก็เฮ็ดเทื่อเดียวแหละของงานศพ
แม่น
ตายเทื่อเดียวก็เฮ็ดให้เพิ่นดีดีแหน่ บางคนแฮ่งเบิดเฮ็ดเบิดหลายกว่านั้น
อืม
คนที่
คำว่าย้านเว้าพื้นคิดจั่งใด
ฮะ
เฮ็ดดีส่ำใดเขาก็เว้าพื้นคือเก่าแม่นบ่
แม่น เจ้าสิเฮ็ดดีส่ำใดเขาก็เว้าพื้นคือเก่า
อืมก็สิไปหัวซาคนปานนั้น
เว้าพื้น เออ แต่ว่ามันก็ต้องเฮ็ดคือเก่า
อืม
บางคนที่เขารวยรวยอีหลีในเมืองเขาก็แฮ่งไปจัดใหญ่ดอก เบิ่งจัก เบิ่งแต่ค่า
เอาที่เรามีเขามีเมรุลอยเนาะเมรุลอยนี่ถือว่าประมาณเมรุลอยเอา
ประดับเมรุค่าหยังเขา เออ เมรุลอยนี่ขั้นต่ำก็หกหมื่นเจ็ดหมื่นแล้ว
นั่นแหละชุดเมรุลอยเด้
ถ้าแบบห้าหกยอดก็แสนสองแสนก็มี
อืมแล้วแต่บัดนี้ดอกไม้สดดอกไม้ปลอมนี่ก็มีอีก
แม่น แม่น ในเมืองเขาแฮ่งไปเสียพู้น เสียค่าดอกมงดอกไม้แฮ่งเสียหลายกว่าค่าอยู่ค่ากินค่าประดับ เป็นสี่ห้าหกหมื่นเป็นแสนก็มีประดับเมรุ
อ่าๆอันอันที่เป็นกระแสเนี่ยบริจาคให้องค์กรอาจารย์อาจารย์คิดเห็นจั่งใด
บริจาคให้องค์กรเขาก็ องค์กรบ่ได้เรียกร้องดอก เว้าพื้นองค์กรบ่ได้ คนที่เรียกร้องก็คือโฆษกพวกผู้ใหญ่บ้านนี่แหละจัดหาให้เขาไปบอกเจ้าภาพเขา
เฮาเฮาสิล้มเลิกตรงนี้ได้บ่เขาว่ามันสิได้ช่วยกันประหยัด
แต่ว่า มัน ก็ล้มเลิกได้บ่มันก็ล้มเลิกได้ แต่ว่าเราบริจาคเราสิบริจาคสองสามร้อยก็มันก็น้อยไปแม่นบ่
แม่น
อย่างขี้ร้ายมันก็ต้องเป็นพันสามองค์กรก็สามพันแล้ว
จักบาทเอ้า เท่าใด
สาม สมมุติว่าองค์กรละพันแม่นบ่ สามองค์กรนี่ก็สามพันแล้ว
บ่มีดอกพันได้บ่
ยืนพื้นนะ
มัน
ยืนพื้น
ยืนพื้นมันต้องยืนสองบ่แม่นบ่
ก็แล้วแต่สองพันนี่ก็โอ้มันก็เราสิเราสิเฮ็ดก็ได้เราก็บ่เฮ็ดก็ได้ แต่ว่างานมันเคยเฮ็ดมา
แต่ว่า
แต่ละงาน
<laughs> เอาเฮาอยากให้ผู้นำนี่ผู้ผู้นำจัดงานศพสิให้แก้ไขปรับปรุงสิว่าเห็นด้วยบ่
อืม เห็นด้วยบ่ ถ้าเฮ็ดมอบมอบไปให้โรงเรียนเนาะ สมมุติว่าไปให้โรงเรียนแม่นบ่
อืม
ให้โรงเรียน
แม่น
จั่งโรงเรียนบ้านเรานี่แม่นบ่
อืม
เพิ่นก็สิเอาเงินส่วนเนี้ยไปว่าไปไว้ เวลาสิ้นปีมาเพิ่นก็สิเอาเงินส่วนที่บริจาคนี่มาให้ลูกให้หลานเป็นทุนอีกเดะ ผู้ละสี่ห้าร้อย
อืม
อันนั้นเห็นด้วยบ่เห็นด้วยก็แล้วแต่ที่สิพิจารณาเอา
อืม
เพิ่นก็มาให้ แต่ว่าพวก อบต. นี่เพิ่นบ่ได้มีทุนมีหยังมาให้ เพิ่นก็พากันเอาไปเฮ็ดหยังก็บ่รู้นำเพิ่น แต่สำหรับโรงเรียนนี่ เขาก็เอาไปให้แจกเป็นทุนการศึกษานักเรียน
อืม
อือ แต่ว่าโรงเรียนอื่นบ้านอื่นข้อยบ่รู้ แต่สำหรับบ้านข้อยเขาเฮ็ดจั่งซั้นอีหลี
อ่าแล้วแต่เนาะ
แม่น
แต่เจ้าภาพล่ะสิมอบอิหยังให้วัดเป็นเงินให้วัดนำแม่นบ่ค่าบำรุง
อันนี้ เอ่อ มันก็ต้องมีค่าน้ำค่าไฟค่าสถานที่ค่าเมรุ อย่างขี้ร้ายก็พันสองพันเป็นธรรมชาติ
อันนั้นก็
ค่าเผาค่าเมรุเพิ่นนั่นแหละ ค่าเสียหาย
แม่น โอ้เมรุซ่อมเทื่อหนึ่งบ่แม่นถูกๆเด้อนี่
แม่น ห้าหกหมื่น เว้าพื้นมันก็บ่คุ้มค่าดอก
อืม
แค่เงินพันสองพัน แต่ว่าก็ถวายไปในนามซื่อซื่อ แม่น
ถามว่าตายแล้วก็ที่จริงเผาเลยก็ได้
เผาเลยก็ได้บ่ได้ยาก
อืม
แต่เจ้าสิเผาเลยบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะ ก็คนตายก็ต้องมีพี่มีน้อง
อืม
ตั้งแต่ คนทุกข์คนยากคนบ่มีอีหลีเขาก็ยังเอาไว้มื้อสองมื้อแม่นบ่ล่ะ
เอาไทบ้านเขาก็ซอยคือเก่าเดะเขาก็เบิ่งคือกันเดะว่าผู้เขาสิกินนี่แม่นบ่
แม่นชาวบ้าน แม่น บางคนตายปั๊บมื้อแรกนี่คนบ่มีหยังนี่ผู้ใดมีหยังมีข้าวสารมีผลหมากรากไม้มีผักมีหยังเขาก็เอาไปช่วยกันคือกัน
แม่น คนทุกข์คนยากคนบ่มีบ่แม่นว่าเขาสิมารุมกินรุมหยัง
แม่น แม่น
มันก็บ่ถูกเสมอไป
แม่น เขาก็บ่ได้ว่าสิมา กินมันบ่แม่นงานกินเออถ้าว่าเว้างานแต่งงานหยังนี่มันเป็นงานกินอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะงานงานศพมันก็
แม่น
เบิดสองสามแสนนี่เจ้าลองไล่เบิ่งว่ามันเบิดค่าหยังแหน่เงินเงินสองแสนนี่อาจสิเป็นค่า ประดับเมรุค่านี่หมื่นสองหมื่นแม่นบ่ล่ะค่าอยู่ค่ากินค่าอัฐบริขาร
อืม
เอ่อค่า โอ้จิปาถะซุอย่างนี่ทุกมื้อนี้ก็แพงซื้อกับข้าวกับน้ำซื้อหมูซื้อหมา เออซื้อ
ถ้าคนทุกข์คนตาย
เครื่องเครื่องไฟเครื่อง
อืมถ้าบ่มีอีหลี
โอ้หลายอย่าง
โลงฟรีสัปเหร่อก็ขอให้ได้
แม่นแม่น
ถ้าคนตายนี่จนบ่มีหยังเลยนี่
แม่น ก็
ขอโลงฟรีให้ก็ได้
แม่นขอโลงฟรีขอ
ขอโลงเย็นฟรีหยังก็ได้ได้เบิดเลยบ่ได้เสีย
ได้ แม่นทุกอย่างฟรีฟรีเบิดนั่นแหละถ้าบ่บ่มีหยังบางคนก็มีเงินสามสี่หมื่นสองสามหมื่นก็จัดได้คือกันบ้านนอกเราบ่
อืม ไทบ้านเขาก็ซอยคือกันบ่แม่นว่า
แม่นเขาก็รู้คือกันบางคนเขาก็ เออบ่มีหยังเขาก็เอาแค่ป่นปลาทูไปมื้อหนึ่งลวกผักอิหยังจั่งซี้เขาก็
แม่น อืม
นั่นก็ก็เป็นเป็นบางบ้านเป็นบางเพิ่นมีน้อยมีหลายบ่ได้จำเป็นต้องจัดเงินแสนสองแสนบางคนเพิ่นเฮ็ดประกันไว้หลายเออเพิ่นสั่งลูกสั่งเต้าว่าอย่าให้พี่น้องอึดเด้อ
อืม แม่น
เอออย่าให้พี่น้องอย่าให้พี่น้องกูอึดมาแต่บ้านนั้นบ้านนี้ต้องเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้เออต้อง
อืมต้อนรับเพิ่นดีๆ
ครั้งเดียวตายไปแล้วต้องเฮ็ดดีเพิ่นก็ฆ่าหมูฆ่าหมาเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องก็แล้วแต่
อืม อืม
อืมก็แล้วแต่
อืมบางทีมันการที่จัดใหญ่มันก็เป็นคำสั่งเสียจากคนตาย
แม่น แม่น
ฌาปนกิจบ่แม่นว่าลูกหลานนี่อ่านกินเงินฌาปนกิจพ่อแม่
อืมบ่บ่
ไว้ไปใช้หนี้เจ้าของมันบ่แม่นเดะ
บ่แม่นลางคนว่าบ่มีอิหยังเลยแต่ว่าไปจัดเงินแสนสองแสนนั่นอันนั้นมันก็เป็นที่เจ้าภาพแล้วเออ
บ้า <chuckles> อืม
เอออันนั้นเขาเอิ้นว่าคนตายขายคนเป็น
อืม
บ่อยากว่ามีหยังอะประกันพ่อแม่บ่ได้มีหยังให้แต่ว่าเจ้าของไปจัดงานอยากหน้าใหญ่ให้เขาเฮ็ดเบิดเป็นแสนสองแสนอันนั้นก็เป็น
แล้ว แล้วก็ว่าจ่มมาติดหนี้อืม
มันก็เป็นอันนั้นก็เป็นของเจ้าเองเป็นอยู่ที่เจ้าภาพ
อืม แม่น
ถ้าเจ้าภาพเพิ่นมีพ่อแม่เพิ่นสั่งไว้ก่อนตายว่าอย่าให้พี่น้องกูอึดมีเงินประกอบประกัน ธกส ธกส ประกันอันนั้นอันนี้ไว้ก็ อันนั้นก็แล้วแต่เพิ่น
อืม
อืม
เห็นเห็นด้วยบ่กับเล่นไฮโลงานศพ
อืมก็ม่วนดี
<laughs>
เป็นหมู่เจ้าภาพแล้วแต่
บางคนก็ว่ามาเป็นหมู่เจ้าภาพ
อืม
เพราะเจ้าภาพมีหมู่
แม่น
อ้าว มีหยังสิแนะนำอีกบ่นี่
แนะนำว่าจั่งใด
หือ เอ้า เราก็อยากประหยัดอยากหยังเนาะ
ประหยัดบ่
เป็นให้เราสสรุปว่าประเพณีอีสานเรามันต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหนบ่ ในงานศพนี่
ปรับปรุงแก้ไขหม้องใดบ่ว่าติ มันก็ต้องมีแนวทุกอย่างต่อไปมันก็ต้องมีอย่างมันก็ต้องมีการง่ายขึ้นกว่านี้
อืม
เอออาจง่ายขึ้นต่อไป จากคนเรากางเต็นท์เองแม่นบ่ อ่าต่อไปอาจสิมีการจ้างการการจ้างกันเกิดขึ้น
อืม
บางเทื่อการจ้างกันเกิดขึ้นก็อาจสิประหยัดกว่าชาวบ้านกางเอง
อืม
เพราะว่าบ่ได้เสียเหล้าเสียเบียร์หลายแต่ว่าเชื่อ
บ่เชื่อ
สมมุติว่า เต็นท์สิบหลังนี่แม่นบ่
อืม
ถ้าจ้างเขาก็อยู่ประมาณห้าพัน
อ่า
ถ้าไปชาวบ้านมากางเองก็อยู่ประมาณ สองสามพัน
แต่ถ้าว่าซื้อให้เขากิน
อืมซื้อให้เขากินน่ะเงินสองสามพันน่ะ
อืมอย่าคิดว่าบ่เสีย
แม่น
ถ้าถ้าเสียน่ะเชื่อบ่ต้องซื้อเขากินคือเก่า
แม่น
ก็ได้ซื้อเขากินคือเก่า มันก็เป็นน้ำใจของชาวบ้านกับที่เขาที่เฮานะเฮาบ่ว่าเฮาสิตายมื้อใดมื้อหนึ่งแม่นบ่
แม่น เราเคยไปช่วยเขาบ่เขาก็มาช่วยเราคือเก่า
อืมแต่ที่ประเด็นว่าผู้ใดว่าผู้นั้นได้จ้างก็คือว่า
อืม
บ่เคยส่องเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเขา
แม่น ก็มีบ่บ้านเราก็มีคือกันแบบได้จ้างเขา
มี อืม
ได้จ้างกันก็มีคือกัน
พวกเจ้าคนนายคนนี่ล่ะตัวดีแม่นบ่ก็สิว่าที่จะได้ใช้เงิน
แม่นก็ ก็ส่วนน้อย ก็อันนั้นเราก็ไปว่าเขาบ่ได้สิให้เขามาช่วย
แม่น อืม
เรามันก็บ่แม่นมันก็บ่ใช่แม่นบ่ล่ะเขาก็ไปโรงเรียนจักเจ้าสิตายยามใดอะ
แม่น อืม
มันบ่ได้ตายเสาร์อาทิตย์มื้อใดแม่นบ่ล่ะคน
แม่น
เสาร์อาทิตย์เขาก็ลางเที่ยเขาก็บ่อยู่เขาก็มีงานมีการ
บางทีเขาก็เต็มใจจ่ายตรงนั้น
แม่นเขาก็ต้องเต็มใจ
อืมว่าแต่งานมันเร็ว
แม่น
อืมเขาบ่ได้เกี่ยงว่าสิเบิดน้อยเบิดหลาย
เพราะว่าสิให้เขามาช่วย ตายวันจันทร์ยามมื้อเช้าเขาไปโรงเรียนก็สิให้เขาลาโรงเรียนมาช่วยมันก็บ่ใช่มันก็บ่แม่นแม่นบ่ล่ะ
เออ อืม
บางคนเขาก็ไปมีงานโรงงานมีงานอันนั้นอันนี้แม่นบ่ล่ะมันก็เว้าบ่ได้ดอกของหมู่นี้ ก็เป็นเรื่องธรรมชาติของเขาหั้นแหละ ก็บ่มีหยังมากมายในการฝาก
อืม
มันก็ โอ๊ยส่ำเงินสองสามแสนอีหลี เจ้าซื้อเลขเจ้าเฮ็ดแนวอื่นเบิดหลายกว่านั้น
อันนี้ครั้งสุดท้ายของชีวิตเนาะคนที่เจ้าฮัก
แม่นครั้งสุดท้ายของ ของของชีวิตมันบ่ได้ซีเรียสอิหยังดอก
อืม
การเล่นไฮหลอกไฮโลก็ มันก็เป็นบางบ้านคือกันบาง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 บ้านบางจังหวัดแถวถ้าสมมุติเขต ลงไปทางสระกงสระแก้วจั่งซี้แม่นบ่เจ้ามือไฮโลนี่เขาสิมีขวดขวดน้ำขวดหนึ่งนี่มาไว้สมมุติว่าตาใดที่เขาได้นี่เขาก็สิเอาใส่ไว้ใส่ขวดใส่ขวดไว้ให้เจ้าภาพ
อืม
คืนหนึ่งนี่พอแต่แล้วงานเขาก็เอาขวดนั้นไปช่วยเจ้าภาพแต่ละคืนบาง
เฮ็ดบุญอืม
เฮ็ดบุญบางบางขวดก็ได้เป็นพันก็มีเดะ
อืม
แล้วก็พวก กับข้าวกับน้ำเขาก็บ่ได้มายาก
เขาบ่มากิน
เออบ่ได้มากินกาฝอกกาแฟอิหยังเขาหามาเองเดะ
บางที่เขาซื้อเขาซื้อต่อเจ้าภาพเลย
มีคนมาขายซ้ำ แม่น ซื้อซื้อต่อเจ้าภาพอีก
เพราะว่าเขาเล่นได้เงินเขาซื้อเหล้าซื้อหยังต่อเจ้าภาพเลย
เขาซื้อ สมมุติว่ามีเจ้าภาพว่า เอากาฝอกกาแฟไปเสิร์ฟเขาเขาให้แก้วละยี่สิบยี่สิบพู้นเดะ
แม่น
แม่นแต่ว่าอันนี้มันเว้าบ่ได้เพราะว่าอีสานมันใหญ่เนาะมันก็แต่ละบ้านมันบ่คือกันนะ
อืม เขาเอาเปลืองบ้านเฮานี่แหละเป็นเกณฑ์
เออแม่นเราก็เปลืองบ้านเราบ้านเราเขาก็ เขาก็บ่ได้มาทำความเดือดร้อนอิหยังให้เราแม่นบ่ล่ะกินก็
อืม
มันก็กินข้าวกินน้ำเราก็เฮ็ดให้กินเลี้ยงแขกเลี้ยงคนอยู่แล้วเขาก็บ่ได้มาตั้งมากินของเราเพราะว่าพระสวดแล้วชาวบ้านกินข้าวแล้วพู้นเขาจั่งมาบางเทื่อ
อืม อืม
เขาก็บ่ได้มาอันนี้อิหยังนำเรา
แต่อาจารย์มีวิธีประหยัดบ่ หาคนอยากประหยัด
ประหยัด
สิไปลดตรงไหนเอาในงานศพนี่อยากลดตรงไหน
ลดแม่นบ่ ลดว่าเราก็ลดแบบว่าเราก็ จากพวกโลงหยอกโลงเย็นก็ได้แม่นบ่ล่ะประดับหมอกประดับเมรุเราก็บ่ต้องใส่แบบอลังการงานสร้างจากสองหมื่นหมื่นสองหมื่นเราก็เอาแบบถูกห้าหกพันหรือว่าสิ
อืม อืม
เจ้าสิบ่อยากได้งามเจ้าสิอยากให้นี่เจ้าเอาของฟรีก็ได้
บางคนจมมาเบิดกับซองพระหลาย ครึ่งแสนก็มีอาจารย์เห็นด้วยบ่
ซอง ซองพระนี่แม่นบ่ ข้อยสิเว้าให้ฟังจั่งซี้ว่า เปรียบเทียบนี่จากบ้านโนนเจริญนี่แหละ
ครับ
เอองานโนนเจริญเนาะ อ่า คนมาสวดอภิธรรมนำ
อืม
สมมุติว่าเจ้ามาเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมนำร้อยหนึ่งแม่นบ่
แม่น
บางเจ้าภาพนี่หักไปสี่สิบบาท
อือ
หักไปสี่สิบบาท
เออ
ให้พระหกสิบบาท
อืม
อันนี้มันมี
มันมี
เออบ่ต้องไปเว้าไกลดอกบ่ต้องบ่ต้องไปเอ่ยนามหาผู้ใดแต่ว่ามันมีอยู่แล้วแหละ
เออ อืมแม่น เอาตัวอย่างพอ
เออบ่ได้แบบแต่บ้านเราดอกบ้านอื่นเขาก็มีคือกัน
อืม
อันนี้อันนี้ก็คือว่ามีบางบ้านก็มีบางบ้านก็บ่มี แต่โนนเจริญนี่เป็นบางเรือน
อืม
เออเป็นบางเรือนส่วนน้อยอีหลีก็ก็
ก็คือว่าเขียวอีหลีน่ะเจ้าภาพมันเขียวอีหลี
เออ เออแม่นแม่น
อันนั้นน่าจะจัดงานรวยจัดคนรวย
อย่าไปเว้าเดี๋ยวเขาสิมาว่าข้อยอีหลี
คนมันมีทุกแบบเนาะ
โอ๊ย เออบ่น่าเว้าเลย
<laughs>
แต่ว่าเว้าเรื่องมามีมีมีทำบ่ได้ไปเอ่ยเอ่ยนามช่วยเขา เรื่องนี้มันเกิดมาโดนแล้ว
อืม อืม
อืมเกิดมาโดนแรงแล้วบ่ได้หว่างไวไวนี่ดอกเกิดเกิดมาโดนแล้วหักพระแม่นบ่ล่ะก็เขามาร้อยหนึ่งอืมก็หักไปสี่สิบบาทเราก็เอาให้เพิ่นให้พระหกสิบบาทจั่งซี้
อืม
อ่าอันนี้ก็มีคือกัน เป็นว่าสิว่าจั่งใดล่ะ ก็คือว่าบางคนเขาก็เต็มใจมาร้อยหนึ่งอยู่แล้วอะ
แม่น
เออเป็นหยังคือต้องไปหักเขาอะบางคนเจ้าภาพเขาก็บ่พอใจเขารู้ทีหลังเขาก็บ่พอใจจั่งซี้ว่าเป็นหยังคือต้องมาหักเงิน
อืม แม่น เขาเมื่อเงินก้อนนั้นร้อยหนึ่งเนี่ยเขาอยากทำบุญร้อยหนึ่งแม่นบ่ล่ะ
เออ แม่น เพราะว่า เขาก็มาช่วยบุญนำอยู่แล้วบ่แม่นว่าเขาบ่มาช่วยเขาก็มากินทานบ้านเรามากินทานนำอย่างขี้ไร่บ่หลุดดอกร้อยหนึ่งเออเขาพี่น้องร่วมบ้านนี่ล่ะ
แม่นเขาเอิ้นว่าบุญ มากินทานบ่อืม อืม
เออมาข้าวสารถุงหนึ่งเออมีธูปมีเทียนมีเงินมาบ่ขาดดอกร้อยหนึ่งคนเราน่ะทั่วไปยืนพื้นอันนี้ก็เขาก็มาช่วยเราอยู่แล้วร้อยหนึ่งอีกร้อยหนึ่งเขาก็ไปสวดอภิธรรมแม่นบ่ล่ะยามมื้อแลงเป็นเจ้าภาพนำ
อืม อืม แม่น
บ่จำเป็นก็บ่ต้องไปหักเพิ่นจั่งซี้นะแต่ว่ามันก็มีคนหักคือกัน
แม่น ก็คือว่าเขามาช่วยงานดีแล้วเนาะเราก็เลี้ยงเขาแค่คาบเดียวมื้อเดียว
แม่น แม่นเป็นหยังคือต้องไปหักจั่งซี้นะ
อืม ผู้ใดฮึ
บ่เว้าดอก อย่าไปเว้า
<chuckles>
เขาสิมาด่าข้อย
นี่นี่คือผู้รู้ผู้รู้ที่แท้จริงนี่คือสัปเหร่อตัวจริงครับ
เออแต่ว่านี่เรื่องที่ข้อยเว้านี่มันเกิดมาโดนแรงแล้วเออบ่ได้อยู่โนนเจริญดอกอยู่ไกลอยู่
อืม อาๆๆ เออ
เอออยู่ไกล
มึงพลาดแล้ว
อยู่ไกลแรงอีหลี
<chuckles> อืมได้ยินเขาว่ามา
เออได้ยินเขาว่ามา
อืม
แต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นผู้ใดแต่ว่าว่าอยู่ไกลพู้นล่ะทางอุดรหนองคายพู้นล่ะ
อืม อืมแน่ยังไม่รู้เลยเขาที่ว่าจังหวัดเขาอีก <chuckles>
<laughs> พู้นล่ะทางประเทศลาวพู้นติ
อืม <chuckles> เดี๋ยวบ่าวสร้างโทรมาด่าอีก
อืม
<chuckles>
อันนี้มันมันมันก็เป็น เป็นเป็นอุทาหรณ์เป็น
อืมเป็นตัวอย่างอืม
สิ่งที่ ตัวอย่างที่มันเกิดได้เห็น
อืม
ว่ามันมันมีมันมีจริง
ก็ เออก็ให้เลือกเอาอยากมักแบบใด
บางคนจัดงานรวยก็มี
อืม
บางคนจัดงานเบิดก็มี
แม่น
เออก็คือว่านั่นแหละคือการหักการนั้นการนี้หักทุกอย่างกินอันนั้นกินอันนี้ไปจั่งซี้นะ
บางคนนี่เจ้าภาพนี่ไปยืนคุมอยู่ครัวก็มี
แม่นบางเทื่อมันก็ไปยืนคุมอยู่ครัวแม่ครัวก็
อืมอึดอัด
คือคืออึดอัดบางเทื่อนี่ กับข้าวกับน้ำบ่พอแม่นบ่
อืม
สมมุติว่ากับข้าวกับน้ำบ่พอเออหมูเราสิบ่พอเลี้ยงแขกเลี้ยงคนเด้อเจ้าภาพ
แม่ครัวก็สิสั่งแล้ว
เออเจ้าภาพแม่ครัวสั่งมาเจ้าภาพนี่บ่ไปหาบ่ไปตือรือร้นแม่ครัวเขาก็เฮ็ดส่ำนั้น
แม่น
กับข้าวบ่พอนี่อย่าไปโทษแม่ครัวต้องโทษทางเจ้าภาพบ่รู้จักไปหาไปเตรียมมาไว้ว่าเออกับข้าวกับน้ำบ่พอมี
แม่น แล้วเจ้าภาพก็ต้องบอกนำว่าแม่ครัวว่ามื้อนี้ไทแขกสิมาประมาณประมาณเท่านั้นิเท่านี้
อืมมีก นส่ำใดก็ต้องต้องต้องกินส่ำนั้นบ่แม่นว่าบ่มีบ่ไปหามาบางเทื่ออันนั้นเขาก็เว้าพื้นมีแต่สิเอาของเขาอย่างเดียวมันก็บ่ใช่คือกัน
อืม แม่น แต่ว่าก็บ่เห็นด้วยกับไทแขกแบบมางานศพมานั่งกินแซ่เป็น
อืม แม่น
สองสาม ชั่วโมงนี่ก็บ่เห็น
แม่นอันอันนั้นมันก็
แซ่เกินกินเบียร์แหมกินเบียร์กินเหล้าบางทีมันเกินไปเนาะ
แถว แถวบ้านมันก็บ่เห็นมีดอกแบบนั้นเว้าพื้นบ่บ่ค่อยเห็นเออถ้างานบุญงานแต่งมีอยู่แต่ว่างานงานศพบ่ค่อยเห็นที่ที่สิเห็นนั่งแช่ก็คือเห็นมีมื้อเดะมื้อกางเต็นท์แค่นั้นแหละที่มานั่งกินกางเต็นท์แล้วก็พากันนั่งกินโดนจั่งซี้นะกับมื้อสุดท้ายมื้อเก็บเต็นท์
อืม แม่น แม่น อืม ก็มื้อเก็บอันนั้นก็คือว่ามื้อดับฟืนดับไฟเขา
แม่น
ก็ต้องเลี้ยงคนที่เขามาซอย
แต่ว่าสิเห็นบ้านเราเห็นมานั่งกินแช่นี่มันก็บ่มีดอก
แม่น
แต่ว่าเว้าเรื่องบ่มีมันก็มีอยู่ผู้หนึ่งมีผู้เดียวแหละที่มานั่งกินกับคนอาจสิบ่เต็มบาตรแหน่หรือว่าสิเป็น
มีคือเก่านั่นล่ะ อืม อันนั้นก็อืม
ขี้เหล้าอีหลีมานั่งเฟียมาเฟียซื่อมันแต่ว่าบ่ได้ว่ามีชาวบ้านมานั่งแบบคักอาจสิมีผู้หนึ่งผู้เดียวแค่นั้นเลยครับก็ประมาณนั้นแหละ
ส่วนมากทุกคนเขาจัดเขาก็ตามศรัทธาเขาหรือตามกำลังทรัพย์แม่นว่าเขาสิจัดจักมื้อเขาสิเลี้ยงหลายเลี้ยงน้อยก็คือว่า
แม่น แม่น บ้านเราก็ยืนพื้นก็อยู่สามมื้อสวดสามคืน
อืม
ผู้ใดเพิ่นมีแหน่บ่มีก็สองคืนแหน่ก็แล้วแต่มื้อมันสิตกมื้อสามคืนสี่คืนก็แล้วแต่
อืม
แต่ว่าอย่างนี้ก็สามคืน
จัดโดนก็ มีรายได้ดี
แม่น
เอาก็ฝากไว้นะครับเด้อ
ฝากไว้ให้เห็น
พิจารณาเอามันบ่คือกันเนาะกับภาคกลางเนาะภาคกลางภาคเหนือแต่ละหม้องมันบ่คือกัน
แม่น ภาคกลางนี่มันเพิ่นเฮ็ดง่ายเพิ่นก็เฮ็ดง่ายก็คือว่า
แต่ว่าอยากประหยัดมันก็แม่นอันเบิ่งแล้วมันบ่อบอุ่นเด้
แม่นเขามา
บ้านเฮาก็เฮ็ดได้แม่นบ่ล่ะ
สมมุติว่าเราไปแขกภาคกลางซี้เราบ่ได้ไปนอนบ้านเจ้าภาพเราก็ต้องไปเช่ารีสงรีสอร์ทนอนบ่ล่ะเขาบ่ได้ไปนอนอยู่ไผสิไปนอนอยู่วัดอยู่เขาไว้วัดไว้หยังจั่งซี้แม่นบ่ล่ะอันนั้น
อืม แม่น แต่ว่ามันก็ประหยัดอีหลี
มันก็ มันแต่ว่ามันก็ประหยัดอีหลียอมรับเขา
บางงานนี่จบงานนี่เบิดบ่ถึง สามสี่ หมื่นเลยแล้วแล้วงานนี่
แม่นแม่น มีข้าวต้มแหน่หรือว่าบางงานเขาก็เป็นข้าวต้มเป็นอันนี้
อืมเป็นขนมปังกับนมจังซี้
แม่น แม่นเราเราเว้าบ่ได้เรื่องแบบนั้นมันก็อยู่ที่เปิงบ้านเพิ่น
อืม แม่นก็
สิให้ภาคกลางกับภาคอีสานมันก็บ่คือกันประเพณีมันก็คนละอย่างกันอยู่แล้ว
อืม แม่น
มื้อบางเทื่อไปเก็บกระดูกนี่ภาคอีสานนี่พระสามสี่องค์แม่นบ่
อืม
จักเอาอิหยังขนอิหยังไปเต็มแต่ว่าภาคกลางเขาบ่ได้ยากไปเก็บแค่พระองค์เดียวเรียบร้อยมัดเอาไปลอยอังคารหรือว่าสิเอาไปหยังก็คือจบแต่ว่าภาคอีสานมันก็บ่แม่นพิธีมันก็ต่างกัน
ลอยอังคาร แล้วคือเก่า อืมแต่ว่า
แฮ่งไปเจอพิธีที่เป็นพิธีทางเขมรทางหยังเพิ่นแฮ่งแต่เฮ็ดยากอันนี้แฮ่งหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่าง
อืมค่ายหลายนำ
แม่น
ค่าสัปเหร่อค่าหยังก็แพงแพงครับเขาก็อ้างว่ามันเป็นค่าครูค่าค่ายเฮาก็เป็นอิหยังที่จำใจจ่ายเฮาบ่มีเฮาก็ต้องจ่ายครับเดี๋ยวเขาเว้าพื้นถ้าอยากประหยัดอีหลีเอาไปศาลาพักศพเลยก็
นั่นแหละ แม่นแล้วแต่เพิ่นสิเอิ้นเอา
มันก็บ่คือเนาะ
วังหั้นโนนเจริญเพิ่นก็เอาไว้ศาลาพักศพ
คนรวยบ่
เพิ่นก็บ่รวยบ่หยังดอก แต่ว่าเพิ่นก็บ่มีพี่น้องแหม บ่มีพี่มีน้องเลยแหละ
อืม
เพิ่นก็ไปไว้ศาลาพักศพนั่นแหละ
อืม
แต่ก็บ่เป็นหยังอันนั้นผู้เฒ่าเลย
อันนั้นคือประหยัดแท้แม่นบ่อืม
เออ ประหยัดเพิ่นก็จ้างแม่คอกแม่ครัวจั่งซี้นะ อันนั้นเฒ่าอีหลีเพิ่นอยู่สองผัวเมีย เจ็ดสิบแปดสิบแล้วแหละ
อืม
แต่ลูกเต้าก็บ่ได้อยู่ลูกเต้าก็คนอยู่กรุงเทพคือว่าแหละ เพิ่นก็เขาก็จัด ไปศาลาพักศพ แต่ว่าก็มีกับข้าวกับน้ำคือกัน เขาก็จ้าง
มีให้กิน
แม่นเขาก็จ้างคนเฮ็ดคือกัน จ้างคน
แต่แบบนั้นน่ะประหยัดอีหลี
ก็ประหยัดอยู่
อืม
แต่ว่ายามคืนบ่มีคนไปเฝ้าช่วยเดะ
นั่นแหละ
เจ้าก็นอนอยู่สองสามคนนั่นแหละ
จะ อืม
แม่นบ่ล่ะ
ถ้าอยู่บ้านก็จะโอ้ทั้งแม่ครัวทั้งไทบ้าน
แม่น ถ้าอยู่บ้านก็ต้องอย่างขี้ร้ายก็ต้องมีข้างเรือนข้างซานพี่น้องอยู่ร่วมบ้านแหละต้องมาอยู่ช่วยแม่นบ่ล่ะผู้เฒ่า
อืม
แต่ว่าสิให้เพิ่นออกไปอยู่วัดเพิ่นลางคนเขาก็บ่ออกไปแม่นบ่ล่ะ
เขามานอน แม่น
เขาบ่เคยชินนะก็อยู่แค่ผัวเมีย
แต่บ้านเรามันจั่งซี้เนาะ
แม่น
อืม
จะไปอยู่วัดมันยากยาก
อ่าก็ฝากเท่านี้ล่ะเดี๋ยวเนี่ยล่ะจากใจสัปเหร่อนี่อาชีพเขาโดยตรง
แม่นครับ ใส่ซองให้สัปเหร่อหลายหลายก็ได้ดอก
<laughs> สัปเหร่อสิบ่ได้ได้รู้ครับเอาพ้อกันคลิปหน้าครับสบายดีครับ